สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1080 ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าวีรบุรุษในตำนาน
อีกหน่อยเดซู
เปิดตอนมาที่โลกใหม่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึที่หลังของโจรสลัดซึ่งในตอนนี้นะครับที่เกาะโจรสลัดนั้นกำลังเกิดเรื่องวุ่นวายนาวาเอกโคบี้แหกคุกหนีไปแล้วจริงดิยาฮูหนีไปได้งี้ก็แปลว่ามันไม่ใช่สมบัติของท่านผู้บัญชาการแล้วสินะถ้าฆ่ามันจะได้เงินเท่าไหร่กลุ่มเราไม่ต้องตั้งเงินรางวัลหรอกเพราะคอสกิลจะจ่ายให้อย่างงามอยู่แล้วฉันเดิมพันกับหมอนี่คนเดียวเลยนะไฟเงินส่วนแบ่งมันอย่างเยอะเลยถ้าเด็ดหัวได้จะได้เท่าไหร่นะซึ่งพวกโจรสลัดนะครับต่างก็พากันดีใจที่จะได้ล่าค่าหัวของโคบี้ซึ่งพวกเขานั้นก็ได้เอาใบประกาศจับของโคบี้นั้นออกมาเงินค่าหัวระดับ5ดาวแปลว่าจะได้หีบสมบัติ5หีบคิดเป็นเงินได้ราวๆ500ล้านเบลี500ล้านเบลีเลยนะเฮ้ยนาวาเอกทั่วไปมีแค่ดาวเดียวเองแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่โขดหินที่ตั้งอยู่กลางเกาะซึ่งเสียงของปิซาโลนั้นก็ได้พูดขึ้น จักกะจี้แถวๆอกซ้ายแฮะตรงนั้นเป็นพวกทาสที่กำลังรอขายอยู่งี้ก็แปลว่ามันแหกคุกออกมานี่หว่าเฮ้ยซึ่งเมื่อพวกลูกน้องโจรสลัดได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นก็เลยตอบปิซาโลกลับไปอู้ว้าวงั้นเราขอล่าพวกมันด้วยเลยได้ไหมครับคุณปิซาโลปิซาโลนั้นก็ได้ตอบกลับไปไม่ได้เว้ยพวกแกนี่มันสันดานโจรชะมัดไปจับพวกมันกลับมาให้หมดเลยแล้วก็ห้ามฆ่าโคบี้ด้วยไม่งั้นฉันฟ้องทีสแน่ซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดได้ยินอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็มีท่าทีตกใจเฮ้ยส่วนพวกคนอื่นๆนั้นเมื่อเห็นว่าหินนั้นพูดได้พวกเขานั้นต่างก็พากันสงสัยทำไมหินนั่นถึงพูดได้เนี่ยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่นาวาเอกโคบี้นาวาเอกแห่งศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรือหน่วยซอสซึ่งโคบี้นะครับเขาสามารถแหกคุกออกมาได้โดยการอุ้มเอาลูกตุ้มเหล็กที่ผูกไว้ที่ขาข้างขวานั้นมาด้วยพวกนั้นรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่รีบไปกันเถอะครับซึ่งโคบี้นะครับได้ปล่อยให้นักโทษหลายคนที่ถูกขังเอาไว้ที่เกาะโจรสลัดแห่งนี้ออกมาด้วยขอบคุณจริงๆนะนาวาเอกโคบี้ทั้งที่คุณจะหนีคนเดียวก็หนีได้อยู่แล้วแท้ๆแล้วจากนั้นโคบี้เขานั้นก็ได้วิ่งไปอีกทางผมจะเป็นนกต่อให้เองพวกคุณต้องหนีไปให้ได้นะครับซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันซาบซึ้งใจขอบคุณนะขอบคุณมากส่วนพวกโจรสลัดก็กำลังพากันไล่ล่าโคบี้จัดการโคบี้ให้ได้ซึ่งเมื่อพวกนักโทษเห็นการกระทำของโคบี้อย่างนี้พวกเขานั้นต่างก็พากันซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมาพ่อพระแท้ๆเลยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ชิริวแห่งสายฝนผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลสุเกะสุเกะผลล่องหนมนุษย์ล่องหนซึ่งเขานั้นได้หันไปพูดกับปิซาโลแกจับมันเองก็สิ้นเรื่องแล้วนี่ปิซาโลส่วนทางด้านราชาจอมโฉดอาวโลปิซาโลผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลชิมะชิมะมนุษย์เกาะเขานั้นก็ได้ตอบชิริวกลับไป ถ้าฉันลงมือเองข้าวของก็พังหมดสิเดี๋ยวก็โดนทิสบ่นหูชากันพอดีส่วนวัสโกช็อตเขานั้นก็ได้นั่งขี่ฟองเหล้าลอยผ่านพวกชิริวไปพอดีฉันไปจัดการเองเลยได้ไหมปิซาโลนั้นก็เลยพูดขึ้นคิดจะทำอะไรหรอวัสโกช็อตซึ่งจอมขี้เมาวัสโกช็อตผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลกาบุกาบุมนุษย์เหล้าเขานั้นก็ได้ตอบกลับไปถ้าเผาเมืองทิ้งซะมันก็หนีไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะเมื่อได้ยินอย่างนั้นปิซาโลเขาก็เลยใช้พลังของเขานั้นแทรกไปในพื้นสร้างส่วนลำตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วมาตวาดใส่วัดโกช็อตเฮ้ยอย่าเชียวนะเว้ยเดี๋ยวก็ได้ไหม้กันทั้งเกาะหรอกอยากให้ทีสมีน้ำโหหรือไงซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นวัสโกช็อตนั้นเขาก็ได้ยกเหล้าขึ้นมาดื่มพร้อมกับหัวเราะออกมาโทบุโทบุโทบุแล้วปิซาโลนั้นก็ได้พูดต่อนี่เราก็เพิ่งจะซ่อมล็อกกี้พอร์ตเสร็จไปมันมาดเองนะวัดโกช็อตนั้นก็เลยตอบกลับไปก็ยังดีกว่าให้เจ้าวูฟจัดการไม่ใช่หรือไงโทปุโทปุโทปุแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่เผ่าคนยักษ์เรือรบยักษ์ชานจวนวูฟผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลเดกะเดกะยักษ์ใหญ่มนุษย์ขยายร่างซึ่งในตอนนี้เขากำลังหลับอยู่เมื่อปิซาโลได้ยินวัสโกช็อตพูดอย่างนั้นเขานั้นก็เลยตอบกลับไปไอ้นี่นะไม่ต้องไปหวังให้มันช่วยเลยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่โคบี้อีกครั้งซึ่งในตอนนี้เขากำลังถูกพวกโจรสลัดนั้นไล่ล่าซึ่งโคบี้นะครับก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตโดยการหอบเอาลูกตุ้มเหล็กนั้นไปด้วยตลอดบ้าจริงไม่มีทางหนีพ้นเลยสินะยังไงก็ต้องดึงความสนใจพวกมันไว้จนกว่าทุกคนจะหนีออกจากทะเลได้ซึ่งในระหว่างที่หนีโคบี้นั้นก็นึกถึงคำพูดของหนวดดำในตอนที่เขาถูกจับมาที่เกาะโจรสลัดแห่งนี้วีรบุรุษโคบี้ฉันน่ะนะอยากจะเปลี่ยนเกาะโจรสลัดแห่งนี้ให้กลายเป็นอาณาจักรอย่างเป็นทางการเลยและต้องเป็นอาณาจักรในสังกัดของรัฐบาลโลกด้วยส่วนฉันก็จะเป็นพระราชาอาณาจักรหนวดดำเซ่ฮ่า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 ฟังดูเป็นไงล่ะซึ่งไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นโคบี้นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปเลิกพูดบ้าๆสักทีเถอะอาณาจักรที่มีแต่อาชญากรแบบนี้ใครจะไปยอมรับได้กันล่ะครับหนวดดำนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาดับฝันคนอื่นอย่างนี้แซ่ฉันจะเจรจาโดยเอาชีวิตของแกไปแลกเปลี่ยนนะเมื่อได้ยินอย่างนั้นโคบี้นั้นก็เลยพูดสวนกลับไปถ้ารัฐบาลกับกองทัพยอมรับข้อเรียกร้องของโจรผู้ร้ายโลกเราก็จบสิ้นกันพอดีสิครับอีกอย่างคุณไม่มีทางเอาผมไปใช้เจรจาได้หรอกครับเพราะผมคือซอสไงล่ะซึ่งเมื่อหนวดดำได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ทำนั่งก็เลยหันไปถามคุสันอาโอคิยิซอสอะไรกันล่ะนั่นคุสันนั้นก็เลยตอบกลับไปงี้เองเหรอแบบนี้ใช้ไม่ได้ล่ะเลิกหวังเรื่องเจรจาเถอะทีสเจ้านี่นะพูดง่ายๆก็คือเป็นทหารเรือที่ไม่ใช่ทหารเรือนะมันคืนรหัสมารินโค้ดของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยซอสก็คือทหารเรือที่ยื่นหนังสือลาออกจากกองทัพเรือไปแล้ว ดังนั้นเจ้าพวกนี้จึงเป็นเหมือนกับหน่วยกองโจรที่หาเรื่องตีกับสี่จักรพรรดิได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากเบื้องบนก่อนและยังเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องสนใจคำสั่งใดๆด้วยแต่ในขณะเดียวกันกองทัพเรือก็จะไม่รับผิดชอบการกระทำของเจ้าพวกนี้เลยแม้แต่น้อยแล้วก็ตัดหางปล่อยวัดได้ทุกเมื่อถ้าต้องการซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นหนวดดำนั้นก็เลยพูดขึ้นงี้เองเหรอมิน่าล่ะถึงได้มีทั้งทหารเรือจอมอึดอาดที่จะสู้กับพวกเราทีก็ต้องรอคำสั่งก่อนกับพวกที่บุกเข้ามาได้โดยไม่ต้องเกรงใจใครสักนิดเซ่ฮ่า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 แบบนี้นี่เองชักถูกใจแล้วสิแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแผนหรอกนะยังไงก็ลองทำเท่าที่ทำได้ละกันตราบใดที่แกยังมีสมญานามวีรบุรุษติดตัวอยู่กองทัพเรือที่ตัดแกทิ้งได้ลงคอมันจะเหลือความน่าเชื่อถือสักแค่ไหนฉันจะให้สังคมตัดสินเองถ้าใช้ไม้นี้ไม่ได้รัฐบาลเองก็ไม่มีทางลอยตัวสบายๆได้แน่เอามันไปขังไว้จนกว่าจะถึงเวลาน่าสนุกชะมัดอย่าให้หนีไปได้เชียวล่ะซึ่งพวกลูกน้องนั้นก็ตอบรับครับแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งโคบี้ก็ยังถูกพวกโจรสลัดนั้นไล่ล่าอยู่หยุดนะโคบี้แล้วจากนั้นโคบี้ก็นึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในตอนที่เขานั้นได้เจอกับเพโลนานี่เดี๋ยวฉันจะช่วยปล่อยนายเองแล้วนายต้องปล่อยท่านโมเลียที่โดนขังอยู่ในห้องข้างหลังนายออกมาด้วยนะซึ่งโคบี้ก็รับข้อเสนอของเพโลนาเขานั้นก็เลยสามารถแหกคุกออกมาได้ดันไปร่วมมือกับโจรสลัดซะแล้วแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นละนะซึ่งในขณะที่โคบี้นั้นกำลังวิ่งหนีเสียงพวกโจรสลัดนั้นก็ได้ร้องตะโกนขึ้นมีทหารเรือ3คนโผล่มาที่ท่าเรือพวกมันแข็งแกร่งมากระวังตัวด้วยเมื่อโคบี้ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้อทหารเรือไม่จริงนะหรือว่าจะมีใครมาช่วยเราไม่สิไม่มีทางหรอกสำคัญตัวเกินไปแล้วน่าอายชะมัดซึ่งในตอนนี้นะครับพวกทหารเรือก็ได้บุกขึ้นมายังเกาะโจรสลัดใครวันนี้ทำไมถึงเก่งขนาดนี้พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่ใจกลางเมืองแล้วเป้าหมายคืออะไรหยุดพวกมันให้ได้หาใช้ปืนไม่ได้ผลเลยแล้วขณะเดียวกันนั่นเองโจรสลัดคนหนึ่งก็ได้ใช้ดาบกระโดดฟันเข้าที่หัวของทหารเรือคนหนึ่งจนขาดออกให้มันน้อยๆหน่อยสิเว้ยฮู้หัวมันหลุดไปแล้วหนึ่งแต่ทว่าทหารเรือคนนั้นร่างกายของเขานั้นก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกับของเหลวเจ็บจังเว้ยซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจเฮ้อสายโลเกียเหรอเอานี่มันอะไรฟะยังกับดินเหนียวเลยแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆก็เหมือนกับว่าตึกนั้นมันกำลังขยับเข้ามาเรื่อยๆซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเฮ้อเหมือนตึกมันขยับหรือเปล่าตึกบ้านแกสิขยับได้กงเล่าหนักไปแล้วมั้งกากฮ่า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 เจ้าโคบี้อยู่ไหนแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังใช้แส้ฟาดเข้าใส่ที่ตัวตึกเอ้าเป็นเด็กดีหน่อยซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดเห็นอย่างนั้น พวกเขานี่ต่างก็พากันงง มีผู้หญิงพิลึกพิลึกอยู่ด้วย ใครกันเนี่ย ซึ่งผู้หญิงลึกลับคนนั้น เธอนั้นก็ได้เอาแส้ฟาดลงไปที่ตึก เอาตั้งใจหน่อยเซ่อย่ามาทำหน้าตาน่าสมเพชกับฉันนะ ซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดเห็นอย่างนั้น มันก็ยิ่งทำให้พวกเขานั้นงงเข้าไปใหญ่กำลังเอาแส้ฟาดตึกเหรอ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือพลเรือตรี หน่วยซอสหลานของเสนาธิการใหญ่ โอซึรุเป็นผู้ที่ได้ครอบครองพลังจากผลมูจิมูจิมนุษย์ปราบพยศ ซึ่งเธอนั้นก็ได้พูดขึ้น มีอะไรหรือจ้องซะไม่วางตาเลยนะ ซึ่งเมื่อพวกโจรสลัดได้เห็นเครื่องแบบของเธอ พวกเขานั้นก็เลยพูดขึ้นฮะทหารเรือ แล้วเธอนั้นก็ได้พูดต่อ เป็นอะไรไม่เคยเห็นทหารเรือหรือไง มานี่สิจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยน่ารัก แล้วฉันจะปราบพยศพวกนายเอง แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่โคบี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับโคบี้นั้นถูกล้อมเอาไว้ ด้วยพวกโจรสลัดเป็นจำนวนมาก แกจนมุมแล้วนะโคบี้ ยิงเลยสาดกระสุนใส่มันโลดซึ่งเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ โคบี้นั้นก็ถึงกับเหงื่อตก เสร็จกัน โดนล้อมจนได้ มาได้แค่นี้สินะ แล้วพวกโจรสลัดนั้นก็ได้ออกคำสั่ง ยิง แต่ทว่าทันใดนั้นเอง ลูกกระสุนที่พวกเขานั้นยิงใส่โคบี้มันก็ได้กลายเป็นดอกไม้ทั้งหมด ซึ่งเมื่อพวกเขาเห็นอย่างนั้นต่างก็พากันตกใจเฮ้อดอกไม้ ว้าว งามแต๊สัตว์ที่ไหนเล่า นี่มันอะไรกันวะ ดอกไม้งอกมาจากกระบอกปืนเฉยเลย นี่มัน GP Power นี่หว่า ฝีมือใครกันแน่ ซึ่งโคบี้เห็นอย่างนั้นเขาก็เลยมองขึ้นไปบนหลังคา คุณฮิบาริทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เมื่อได้ยินโคบี้ถามอย่างนั้น นาวาโทแห่งศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรือ หน่วยซอสฮิบาริเธอนั้นก็เลยตอบโคบี้กลับไป รุ่นพี่โคบี้รีบมาหาฉันเร็ว แต่อย่าเพิ่งคิดอะไรแปลกๆเชียวนะคะ ถ้าหิวฉันทำข้าวกล่องมาให้แล้วนะ เมื่อกี้ฉันยิงกระสุนดอกไม้เข้าไปแล้วศัตรูใช้อาวุธไม่ได้แล้วค่ะ ขณะเดียวกัน ภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่พลเรือตรีแห่งศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรือ หน่วยซอสปรินกรูสซึ่งเป็นผู้ที่ได้ครอบครอง พลังจากผลกุเนียวกุเนียว ดินเหนียว มนุษย์ดินเหนียว ซึ่งมีใครบางคนติดต่อมาหาเขาผ่านแมลงโทรสาร องค์ชายสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขานั้นก็ได้ตอบกลับไป เพิ่งจะเตรียมการเรียบร้อยพอดี โคบี้ก็ปลอดภัยดีด้วย แล้วทางนั้นล่ะ ซึ่งคนในสายนั้นก็ได้ตอบกลับมาโอเคค่ะ ซึ่งกรูสนั้นในตอนนี้เขานั้นได้ใช้ดินเหนียวสร้างเป็นโกเลมขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้พวกตึกจำนวนมากมันได้ขยับมาล้อมรอบพวกโจรสลัดเอาไว้ พวกนั้นก็รู้สึกตัวได้ เฮ้ยลานกว้างมันหน้าตาไม่เหมือนทุกทีเลยหรือเปล่า ตึกมันขยับได้เอง แล้วกรูสนั้นก็ได้พูดขึ้น บุกมาตรงกลางเมืองได้เลย แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทาชิงิเตรียมการพร้อมแล้วค่ะ ส่วนทางด้านเฮลเมโปนั้นก็ได้พูดขึ้น เกาะเรือไว้นะ ส่วนทางด้านกาบเขานั้นก็ได้หัวเราะออกมา <laughs> แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่เรือของกาบซึ่งจู่ๆมันก็ได้ดีดตัวลอยขึ้นไปบนฟ้า ลุยเลยจึงเมื่อพวกโจรสลัดเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดูนออกมาเฮ้อซึ่งโคบี้เองก็ตกใจเช่นกันเรือรบของกองทัพเรือกำลังบินตรงมาจากบนฟ้าครับทำได้ไงมันอะไรกันเนี่ยมีใครอยู่บนเรือด้วยยังไงก็เพ่นก่อนเถอะขยับไม่ได้เลยคนแน่นเกินไปแล้วดูสิบนเรือนั่นไม่จริงนะไม่ได้เกษียณไปแล้วหรอกเหรอวีรบุรุษในตำนานซึ่งพวกโจรสลัดนะครับในตอนนี้พวกเขานั้นได้สังเกตเห็นว่ากราฟนั้นอยู่บนเรือนั้นด้วยพวกเขานั้นต่างก็พากันแตกตื่นส่วนด้านกราฟนั้นก็ได้หัวเราะออกมาว้า ซึ่งพวกโจรสลัดนั้นต่างก็พากันตกใจพลเรือโทกราฟรีบโกยกันเถอะหนีแล้วหนีออกจากเกาะนี้ไปเลยแย่แล้วลานกว้างนี่ไม่มีทางออกเลยแล้วจากนั้นกราฟก็ได้กระโดดออกจากหัวเรือพร้อมกับเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำหยักๆเฮ้ยไอพวกโจรสลัดทั้งหลายส่วนด้านโคบี้เมื่อเห็นกราฟเขานั้นก็เลยพูดขึ้นพลเรือโทกราฟแล้วกราฟนั้นก็ได้พูดต่อพวกแกรู้หรือเปล่าว่าลักพาตัวใครมาโคบี้น่ะเป็นอนาคตของกองทัพเรือเมื่อโคบี้ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ถึงกับอึ้งทำไมกันเพื่อคนอย่างเราแล้วกราฟก็กำหมัดอย่างแน่นแล้วก็เป็นศิษย์รักของฉันนะเว้ย แล้วทันใดนั้นเองกราฟนั้นก็ได้โจมตีอย่างหนักหน่วงด้วยท่า Galaxy Impact ซึ่งการโจมตีหมัดนี้ของกราฟเพียงหมัดเดียวมันได้ทำลายเมืองทั้งเมืองจนแตกกระจัดกระจายพร้อมกับมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำหยักๆออกมาที่ก่อนหน้านี้มันก็คือการบ่งบอกว่ามันคือฮาคิราชันแต่สำหรับกราฟยังไม่ยืนยันว่าเขาสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1080 ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับพลังการโจมตีของกราฟที่โชว์เทพอย่างหนักหน่วงและโหดมากๆต้องพูดว่านี่มันหมัดเหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรหมัดเดียวโจมตีได้ทั้งเมืองอะไรอย่างนี้คือมันโหดจริงๆส่วนเรื่องเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำหยักๆที่เห็นออกมานะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านี่มันจะใช่ฮาคิราชันเหมือนกับพวกที่ใช้ฮาคิราชันที่ผ่านๆมาโชว์หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันอะไรก็เกิดขึ้นได้โซโลที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าไม่มีฮาคิราชันสุดท้ายก็มีจนได้จะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าในอาทิตย์หน้านะครับวันพีซงดนะครับผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ 23 เมษายนยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ